สวัสดีครับผมลายนี้คลิปนี้ก็มาต่อจากลายเปิดนะครับที่เป็นลายขึ้นหัวนะครับ เป็นทางลำซิ่งนะครับสมมติว่าเราเล่นลายเปิดมาแล้วสิมาเข้าลายขึ้นหัวลำซิ่งนะครับ ผมจะเล่นในเบิ้งนะครับสิเร็วแน่นิดนึงครับ จะไล่ลงประมาณนี้นะครับ มาเอานวดกันครับแล้วผมที่เขียนใส่กระดาษไว้นะครับมีตัวแล่นบ่ได้นะครับ ตัววิ่งบ่เป็น คนสมัยเก่าอยู่นะครับ สอนแบบนี้เลยนะครับ เอานวดครับบรรทัดแรกครับ ไปน้ำกันช้าๆนะครับ ท่านแรกครับลาโดลาเลลาโด แล้วก็ดึงสายตื้นคำสุดท้ายนะครับ ตรงนะครับลาโดลาเลลาโดตื้นนะ บรรทัดที่สองครับลาโดลาเลลาโดอีกครับ ครับ ต่อกัน ให้เฮายุบตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สามครับลาซอลลาโดลาแตวโดโด ลาซอลลาโด ลาซอลลาโดแตวโดลาโดนะครับลาซอลลาโดลาแตวโดลาโด ลาซอลลาโดลาแตวโดลาโดประมาณนี้นะครับต่อ ลองเข้าดนตรีเบิ่งครับ เอาเท่านี้ก่อนซะบ่นะครับ ตัวนี้ครับ ครับผม ต่อไปครับอันนี้ ผมสิบ่เอาเบิดนะครับ ว่าเบิ่งแล้วน่าสิยากขึ้นนะครับ แล้วโดลาโดวันนี้เป็น แตวตื้นแตวตื้นแตวโดลาโดครับ เป็น ต่อกันครับลาซอลลาโด แตวโดลาโดแตวตื้นแตวตื้นแตวโดลาโดนะครับท่านไปเขียนไว้อยู่นะครับแตวตื้นแตวอย่างไรนะครับ ครับ แตวตื้นแตวนะครับ แตวตื้นแตวตื้นแตวโดลาโดนะครับนี่เป็น บางตัวผมก็เขียนถึงเขียนผิด นี่ครับแตวเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเลขควบนะครับแตวดึนแตวดึนแตวโดลาโดนะครับเอาข้อนี้นะครับบางข้างใต้ให้เอารู้สึกว่าที่ยากแล้วนะครับ นี่เป็น เอาต่อจากลาซอลลาโดมาครับลาซอลลาโด ลาซอลล โด แต๋วโดลาโด แต๋ว ดึงสาย ตึ้น แต๋ว ตึ้น แต๋ว โดลาโดนะครับ เบิ่งปีกครับ แต๋ว ดีดทีเดียว แต๋ว ตึ้น แต๋ว ตึ้น แต๋ว โดลาโด ให้ได้เสียงจังซี่นะครับ เอามาที่แรกครับ ลา ลาโด ลาเร ลาโด ตึ้น ลาโด ลาเร ลาโด ลาซอล ลาโด แต๋วโด ลา แต๋วโด โด แต๋วตึ้น แต๋วตึ้น แต๋วโด ลาโด ครับ มันจะ คันสอนเป็นโน้ตมันยากยากเนี่ยนะครับ มันเป็นเสียงก็ยากง่าย เดี๋ยวผมสิประกอบดนตรีให้ลองฝึกกันครับ บ่ได้ก็กอไปกอมาเอานะครับ ไปครับ นะครับ ไปอีกอันหนึ่ง ครับ สมมุติว่ามาจากลายเปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาฝากไว้ฝึกกันครับ ยากยากแน่ กอให้ช้าแน่ก็ได้นะครับ เล่นให้ช้าแน่ก็ได้ ค่อยไปฝึกกันครับ